สวัสดีค่ะ วันนี้เนี่ยนะคะเราก็จะมาพูดถึงเรื่องราวของนางเอกหมอลำนะคะสำหรับยูกิเพ็ญผกา นางเอกหมอลำแห่งคณะหมอลำเสียงวิหคนั่นเองนะคะสำหรับวันนี้นะคะ เรื่องราวที่เราเนี่ยจะมาพูดถึงกัน ก็เป็นการมาอัปเดตผลงานนั่นเองนะคะ อย่างล่าสุดเนี่ยนะคะก็ได้มีการมาพูดถึงสำหรับไลฟ์กลุ่มปิดครั้งที่ สี่สิบสี่เนี่ยนะคะ ที่แฟนๆเนี่ยต่างรอคอยกันมากๆเลย ครั้งนี้นะคะก็จะได้รับชมโชว์ที่ยิ่งใหญ่อลังการ ในเรื่องค่าน้ำนม The Musical นั่นเองนะคะ ส่วนอีกหนึ่งเรื่องราวนะคะ ที่แฟนๆเนี่ยก็มักจะมีการติดตามแล้วก็พูดถึงกันนะคะ นั่นก็คือการที่ยูกิเพ็ญผกาแล้วก็นกพงศกรเนี่ยนะคะ ได้มีการไปเป็นแขกรับเชิญนะคะ กับทางไลฟ์สดกลุ่มปิดของทางคณะหมอลำหรือว่าศิลปินคนอื่นๆนั่นเองนะคะ และทุกครั้งนะคะที่ทั้งสองคนนี้เนี่ยนะคะ ได้ไปเป็นแขกรับเชิญ แฟนๆเนี่ยนะคะ ก็มักจะมีการสนับสนุนบัตรไลฟ์สดกลุ่มปิดอยู่ตลอดเลย รวมทั้งก็ได้มีการตามไปเป็นกำลังใจให้ด้วยนั่นเองนะคะ แล้วก็อย่างล่าสุดเนี่ยนะคะ ก็ได้มีการอัปเดตออกมาแล้วสำหรับไลฟ์กลุ่มปิดนะคะ ของใหม่พัชรีนั่นเองนะคะ ซึ่งครั้งนี้เนี่ยนะคะ ก็ได้มีการอัปเดตถึงแขกรับเชิญนะคะ โดยในครั้งนี้เนี่ยนกพงศกรแล้วก็ยูกิเพ็ญผกาเนี่ยนะคะ ก็จะได้มีการไปเป็นแขกรับเชิญด้วยนะคะ ในครั้งนี้ก็เรียกได้ว่าแฟนๆเนี่ยนะคะ ต่างตื่นเต้นกันมากๆเลยสำหรับครั้งนี้ ก็ถือได้ว่าเป็นครั้งแรกเลยก็ว่าได้นะคะ ที่ทั้งยูกิแล้วก็นกพงศกรเนี่ยนะคะ ได้ไปเป็นแขกรับเชิญในไลฟ์กลุ่มปิดของใหม่พัชรีนั่นเอง อย่างยูกิเองเนี่ยนะคะ เธอก็เคยได้มีการแบบว่าร่วมงานกับพี่ใหม่พัชรีเนี่ยนะคะ อยู่แล้วในตอนนั้นเหมือนว่าจะเป็นงานรวมดาวหมอลำนะคะ แล้วทั้งคู่เนี่ยก็ได้มีโอกาสไปร่วมงานกันในครั้งนี้นั่นเองนะคะ โดยในไลฟ์สดกลุ่มปิดในครั้งนี้นะคะ ก็จะมีการไลฟ์สดกลุ่มปิดนะคะ เป็นครั้งที่ ยี่สิบเอ็ด แล้วนะคะ ใช้ชื่อว่าฮักแพงเบิ่งแยงกัน ยี่สิบเอ็ด นั่นเองนะคะ โดยยังไงเนี่ยนะคะ ก็สามารถซื้อบัตรนะคะ แล้วก็ตามไปเป็นกำลังใจให้ได้นะคะ เพราะว่าในครั้งนี้เนี่ยบัตรก็มีราคาเพียง หนึ่งร้อย บาทเท่านั้นเองนะคะ ตอนนี้เนี่ยก็มีแฟนๆต่างเข้าไปรอในกลุ่มปิดกันแล้วนะคะ ยังไงก็สามารถซื้อบัตรตามไปให้กำลังใจกันได้ โดยก็จะมีการแสดงนะคะในวันที่ สิบแปด เมษายนนี้นั่นเองนะคะ เราก็เชื่อว่าน่าจะเป็นอีกหนึ่งไลฟ์กลุ่มปิดที่สนุกแล้วก็ครบรสอย่างแน่นอนนะคะ เพราะว่าใหม่พัชรีเองเนี่ยก็ถือได้ว่าเป็นคนหนึ่งนะคะที่มีความ entertain สนุกสนานแล้วก็เต็มที่มากๆบนเวทีนะคะ เราเนี่ยก็จะได้เห็นทั้งยูกิแล้วก็นกพงศกรเนี่ยนะคะ ไปโชว์บนเวทีในครั้งนี้ด้วยแล้วก็อย่างทางใหม่พัชรีเองเนี่ยนะคะ ก็ได้มีการเปิดเผยเหมือนกันว่ากว่าที่จะได้ทั้งสองคนนี้เนี่ยมาเป็นแขกรับเชิญก็เรียกได้ว่าไม่ง่ายเลย เพราะว่าก็เหมือนว่าทั้งสองคนนี้เนี่ยนะคะ อย่างวันศุกร์เสาร์เนี่ยก็จะติดไลฟ์สดกลุ่มปิดของทางคณะหมอลำเสียงวิหคนะคะ รวมทั้งก็จะมีงานอื่นๆด้วยนะคะ ครั้งนี้เนี่ยก็ถือได้ว่าเป็นโอกาสดีมากๆเลยนะคะ ที่แต่ละคนเนี่ยจะได้มาร่วมงานกัน ซึ่งแฟนๆเนี่ยนะคะ ก็ต่างมีการรอรับชมโชว์กันนะคะ และนี่แหละค่ะก็ถือได้ว่าเป็นเรื่องราวนะคะ ที่เราเนี่ยก็ได้มาพูดถึงกันนะคะสำหรับไลฟ์สดกลุ่มปิดที่นกพงศกรแล้วก็ยูกิเพ็ญผกาเนี่ยนะคะ ได้ไปเป็นแขกรับเชิญนั่นเอง ยังไงนะคะ ก็สามารถซื้อบัตรตามไปเป็นกำลังใจให้ได้นะคะ สำหรับใครนะคะที่มีความคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับเรื่องราวที่เราเนี่ยนะคะ ได้เอามาพูดถึงกันเนี่ยก็สามารถแสดงความคิดเห็นพูดคุยกันได้นะคะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ